ผู้แสวงบุญนะครับผู้ประกอบพิธีอุมเราะห์นะครับร้อยกว่าคนครับถูกเทครับท่านประธานถูกลอยแพอยู่ที่สนามบินหาดใหญ่เมื่อวันที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคนประมาณร้อยกว่าคนนะครับความเสียหายนี่ตกอยู่ที่ประมาณสิบกว่าล้านบาทนะครับจ่ายไปแล้วบางคนจ่ายไป แปดหมื่น บางคนจ่ายไปเหยียบแสน
รอมฎอนปันจอครับเชิญ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมรอมฎอน บันจอบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับวันนี้มีสองเรื่องครับท่านประธานครับที่อยากจะปรึกษาท่านประธานครับเรื่องเรื่องอุมเราะห์กับเรื่องสันติภาพครับ ท่านประธานครับถ้าทางสไลด์พร้อมแล้วขึ้นเลยได้เลยครับ เป็นเรื่องที่น่าปวดใจมากครับเมื่อสักครู่นี้มีเพื่อนสมาชิกได้หยิบยกเรื่องนี้มาหารือแล้วผมขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าเรื่องราวแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกนะฮะคือผู้ประกอบพิธีผู้แสวงบุญนะครับผู้ประกอบพิธีอุมเราะห์นะครับร้อยกว่าคนครับถูกเทครับท่านประธานถูกลอยแพอยู่ที่สนามบินหาดใหญ่เมื่อวันที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคนประมาณร้อยกว่าคนนะครับความเสียหายนี่ตกอยู่ที่ประมาณสิบกว่าล้านบาทนะครับจ่ายไปแล้วบางคนจ่ายไป แปดหมื่น บางคนจ่ายไปเหยียบแสนมีการเก็บเพิ่มด้วยนะครับนับนับรวมก็เสียหายสูงอยู่พอสมควรการประกอบพิธีอุมเราะห์เนี่ยนะครับชาวมุสลิมก็นิยมนะครับเดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียนะครับจะต่างกับพิธีฮัจญ์นะครับพิธีฮัจญ์เนี่ยเรามีประเทศเราเนี่ยนะครับมีกลไกในการกำกับดูแลที่ค่อนข้างจะเข้มงวดมากกว่านะครับแต่กรณีอุมเราะห์เนี่ยจะเปิดกว้างมากกว่าว่าช่วงเวลาเนี่ยอยู่ในช่วงตลอดปีนะครับ แต่ว่าประเด็นอยู่ตรงนี้ครับประเด็นอยู่ที่ว่าผู้ประกอบการนะครับลอยแพอย่างนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าการกลไกการกำกับดูแลของภาครัฐเองนะครับก็ค่อนข้างจะอ่อนไปหน่อยนึงนะครับและก่อให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับจริงๆการเดินทางไปอย่างนี้คล้ายๆกับการนำเที่ยวครับเป็นการ มีผู้ประสานงานมีผู้อำนวยความสะดวกในการอำนวยความสะดวกที่ที่พักการเดินทางวีซ่าอาหารนะครับแต่พบว่ากรณีนี้เป็นหนึ่งในหลายๆกรณีนะครับที่ก่อให้เกิดความเสียหายของพี่น้องประชาชนนะครับก็ฝากถึงท่านประธานไปยังกรมการปกครองคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์นะฮะกรมการท่องเที่ยวของกระทรวงมหาดของกระทรวงการการท่องเที่ยวด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งกรมการกงสุลของกระทรวงการต่างประเทศครับที่อยากให้ช่วยไปดูแลนะครับและก็วางมาตรการที่ป้องกันไม่ให้เกิดแบบนี้อีกนะครับประเด็นสุดท้ายท่านประธานนิดเดียวครับขอสไลด์สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการเดินหน้าสานต่อกระบวนการสันติภาพในกรอบเวลาที่มีอยู่ครับผมทราบว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลตั้งหัวหน้าคณะพูดคุยเป็นท่านสมศักดิ์รุ่งสีตาแล้วนะครับก็อยากจะให้ภายในกรอบเวลาที่มีอยู่สร้างรูปธรรมส่งสัญญาณแรงๆครับว่ากระบวนการสันติภาพยังเป็นแนวทางหลักของการแก้ไขปัญหาเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่ค่อนข้างน่าน่ากังวลครับความรุนแรงกำลังหวนกลับมาแล้วก็สุดท้ายครับรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญสันติภาพเสร็จแล้วครับตีพิมพ์แล้วก็ขออนุญาตท่านประธานเร่งรัดนะครับในการประสานกับทุกฝ่ายนะครับในการที่จะบรรจุวาระเพื่อพิจารณาข้อเสนอเหล่านั้นเป็นข้อเสนอที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศนี้ครับท่านประธานครับขอบคุณครับ